326 องศาคักๆเลยค่ะ พันกว่านะคะ ระดับเหนือระดับน้ำ อู้ยนี่ค่ะ เพื่อนๆนี่ป้าจ๋ามาจริง ๆ นะคะเนี่ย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  มานี่ที่เรามารอยพระพุทธบาทนะคะ เนี่ย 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 อันนี้นะคะเพื่อนๆหลังจากเรามาทำบุญ หลังจากที่เรามาทำบุญ เนี่ย หลังจากที่เรามาทำบุญเราก็มาชมวิว35 องศา1,000 กว่า 1,000 กว่าร้อยกิโลนะคะ1,000เกือบ2,000เนี่ย น้องฟ้ามาถ่ายให้แม่หน่อยเด้อเนี่ย เนี่ยสวยงามมาก สวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนะ อย่าอยู่ไกลๆแบบนี้เด้อ โอ้ ทางโน้นจะเป็นเชียงใหม่นะคะ อันนี้เราอยู่เขตเชียงใหม่แล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ย เนี่ย นี่นะคะเนี่ย เนี่ย ได้นะเอาน้องฟ้าค่ะเดี๋ยว ได้เดี๋ยว เออ ไป พอแล้ว อ่ะ เออ ได้แล้ว นี่ ดูนะคะเพื่อนๆนี่ คุ้มค่ามากนะคะ คุ้มค่าไปแม่ นี่นะคะเพื่อนๆ เรามารอบๆนะคะ เราได้มาไหว้พระธาตุด้วยนะคะ พระธาตุนะคะ เดี๋ยว โอ้ นี่1,000น่าจะเกือบ300นะคะเพื่อนๆนะ นี่ หลังจากที่เรามาจากทำบุญ ทำดีเนาะค่ะนี่ เราก็จะเห็น นะ นี่นะคะเพื่อนๆนี่ สุดยอดมากๆเลยค่ะ สุดยอดจริง ๆนะคะ สุดยอดมากๆ เรามาทำบุญเราก็ได้เที่ยวด้วยนะคะ 1,300-400 สูง สูง สูงกว่าน้ำทะเลนะคะเพื่อนๆ นี่ นี่ สูงกว่านะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ โอ้ สวยงามมากค่ะ ใกล้นะคะ ซีกนี้ก็จะเป็น จะเชียงใหม่แล้วเนาะค่ะ สวยงามมากๆค่ะ จะเป็นอีก คุ้มค่ามากนะคะ กับการที่เรามาทำบุญวันนี้นะคะ เพื่อนๆ ทำบุญครั้งที่ นับหรือเปล่าฮะ นี่ สวยงามจริงๆค่ะเพื่อนๆ คุ้มค่าจริงๆค่ะ สวยจริงๆค่ะ ได้ทั้งมาไหว้รอยพระพุทธบาทด้วยนะคะ นี่แถมอากาศเป็นใจมากๆนะคะ เพื่อนๆ อากาศเป็นใจมากๆนะคะ ทำให้เราเห็นเนาะค่ะ นั่นนะ อากาศเป็นใจมากๆค่ะ เนาะ น้อง สวย สวยงามมาก โอ้ น้องฟ้าแม่ยังว่าเลย ไปแล้วนะคะ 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 ไป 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 ไปค่ะ สวยงาม สวยงาม